เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอา
โอ้ยโดนกูด้วย
โอ้ โดนเรียบสามคันเรียบร้อย โอเคนะผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผมอีกครั้งนะฮะ DewRipperZ นะครับก็ในวันนี้ทำมาอยู่กันในเกม Assetto Corsa กันอีกเช่นเคยนะครับและใน part นี้นะครับตามชื่อคลิปเลยนะผมจะมาขับเจ้า RX7 FC3S ตัว Time Attack คันนี้นะครับลงสนาม Lemans นะครับในเซิร์ฟก็จะมีรถ Time Attack เรียกว่าหลายคันมากๆนะครับที่ผมใส่เข้ามานะเดี๋ยวก่อนรับชมคลิปเราอยู่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปให้ได้รับชมกันด้วยนะครับผมเป็นไงท่านผู้ชมโอเคอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่า ไป ต่อ แก๊งรถ time attack ออกโรง
คันเมื่อกี้นี่ไงทำแอทแทกอะที่พี่เล่นอะ <laughs> เอ้าอย่าลืมโหขับก็หลายร้อบแล้วดันลืมอีกโอ้
โอ ผมว่าผมเข้าพลาดแล้วนะแต่ผมก็ไม่ลงทรายนะ <laughs>
<laughs> ก็รถพี่มันแรงอ่ะ
ใช่หรือเปล่า
เฮ้ยโห ไม่น่าขับ time attack มากลืม change เกียร์
เฮ้ย เอาไปการรอเฉยๆไปการรอ
ทำไมรู้สึกว่าขับ feel มันต่างกันวะ
มาพี่ตูนจอดออกจอดออก <laughs> จอดออก
เบรกไม่อยู่นะ โหเสียงไม่กดดังนะสาม
มาเดี๋ยวตรงนี้พี่
สอง
เราพยายาม พี่จอดออกจอดออก โอ้โห
สาม สองหนึ่งไป
โอ้ ทางโค้งเจอกัน เสียงโคตรลั่นนะพี่ เฮ้ยพี่ตูน <laughs> ซูบารุรอก่อน ไม่ประกาศต่อให้ <laughs> เนี่ยเดี๋ยวโค้งเนี่ยผมก็ตามพี่ทันอ่ะ
ก็กูเบรกรอตั้งนานแล้ว
โอ้ โอ้ช่วงล่างเหลืออะไรอ่ะ เอารัดมาแล้วพี่เอา
<laughs>
เนี่ยมันแรงไล่ๆกันเลยพี่ดูดิ ไม่นะ ไม่นะทำไมรู้สึกเหมือนโดนทิ้ง <laughs> คงน่าเจอกัน
เดี๋ยว เมื่อกี้เนี่ยกูเปิดตั้งแต่โคตรไกลเลย
ไม่นะผมเบรกอยู่ เฮ้ยโอ้ อะไรอ่ะโก
มีเบรกว่ะ
ผม <laughs> โอ้ใช้ผมเบรกโคตรโกง ไม่เป็นไรถือว่าต่อให้รถที่แบบ คุณภาพดีไม่เท่า
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน <laughs>
ไม่ใช่ดิจะว่ารถก็ไม่ได้ถ้าคนขับมันน่าจะขึ้นอยู่กับคนขับ
เฮ้ย รอก่อนดิ
<laughs> รอพี่อามเดี๋ยวพี่รอโค้งหน้าผมขอวัดฝีมือหน่อยวะขอวัดฝีมือหน่อย เอ้ย
เฮ้ยกูเลี้ยวไม่ได้
เอ้ยตบหมุนไปดิ เอ้ย
ไอ้เหี้ย
บ้านไหนๆก็แหกแล้วพี่รอพี่อาม รอพี่อามก่อน
ยังไงเราก็ต้องมาแหกตรงโค้งนี้อยู่ดีอะหักศอกอะเดี๋ยวด้วยเอา
พี่อามมาแล้วพี่ไปต่อ
ไปแล้ว
<laughs> โค้งมรณะเฮ้ยมีคนเข้ามา
บอกแล้ว บอกแล้วไอ้โค้งเหี้ยนี่มันโค้งปรับเซียนจริงๆนะเว้ย
ใช่ใช่ คือมันดูทางไม่ออกว่ามันจะเป็นโค้งหักศอกอะ
เราไม่จำกันไง
ใช่ คือคันพี่ตูนเร็วกว่าพี่อะออกก่อน <laughs> ไม่แต่เร็วกว่าแค่นิดหน่อยไงแต่ตรงโค้งผมกินว่ะ เฮ้ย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 ยังอยู่
เอ้ยอะไร
เพิ่งพูดว่าตรงโค้งกินเกือบแหก
ยากยากพี่อะ แต่เมื่อกี้ดิวก็พลาดไหมอ่ะเมื่อกี้
ยาก ไม่ยากนะพี่ ยากที่พี่จะชนะผมอะ โอ้
เอ้ยไหนอะรออยู่
ผมรอเสิร์ฟพี่เลยอะตอนนี้ มาแล้ว อย่ารัดนะครับอย่ารัดนะครับ
<laughs>
เดี๋ยวอะไรอ่ะ เฮ้ย
อะไรอะไรเดี๋ยวเอ้ย เอ้ยอะไรอ่ะ
พี่มาจอดออกจอดออกจอดออกพร้อมกันไป <laughs> เมื่อกี้พอลงทรายทีเดียวจบเลยอะพี่
2,000 years later.
3 2 1ไป
ตอนออกตัวผมต้องยอมจริง อีกคนนึงเขาขับซูบารุอ่ะพี่ พี่ตูนมีคนขับซูบารุเป็นเพื่อนเลยนะสีขาว อ๋อพี่ตูนแหกเป็นตัวอย่างเขาเหรอ
ไม่แหกไม่แหกกลับมาได้
เฮ้ยพี่ <laughs> RX-7 สีเหลืองหนึ่งขาวหนึ่งซูบารุขาวหนึ่งเหลืองหนึ่งเหมือนกัน เอ้ย เฮ้ยพี่ตูนรอก่อนเกิดอุบัติเหตุ นี่เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
เออ กูสาห์เลี้ยงอย่างดีเลยเดี๋ยวมันตัด
ไป ไปต่อไปต่อ
เฮ้ยรอคนหลังก็ดี
เฮ้ยพี่คนหน้าแหกแล้ว โอ้ เอาข้างหลังชนกัน
<laughs> มันก็ตามลายกูมาเนาะ
เอายังเอายัง เฮ้ย เฮ้ยผมโดนทิ้ง <laughs> ฮัลโหลผมโดนทิ้ง โค้งหน้าเจอกันว่ะ เอาสอยกันแล้ว
เอา
สีเหลืองสอยสีเหลือง ผมขึ้นมาเป็นที่หนึ่งอีกครั้ง
ไหนอาร์มยังจำ feel ของ Time Attack ไว้อยู่
<laughs> ผมขึ้นนำแล้วอ่ะ <laughs> จังหวะนี้ไม่ต้องขึ้นนำแล้วเว้ย
โค้งหน้าก็โดนพี่กินแล้ว
ซูบารุสีขาวนี่เขาจะเล่นตูดผมหรือเปล่าในโค้งหน้าเนี่ย เบรก เอาพี่ตูนชนซูบารุเขาทำไม อ่ะเดี๋ยวผมรอ รอรถที่เชื่องช้า <laughs> ผมอยากลิ้มรสอะพี่ว่าซูบารุแบบมันจะได้สักขนาดไหนอะ
อันแน่
ไอ้เหี้ยเฮ้ย ทำไมไม่ดิฟวะ
<laughs>
ทำไมดิฟแบบดูไบไม่ได้วะดูไบบอยอะ ได้ปะได้ปะเดี๋ยวอย่างนี้นะ
พี่ผมว่าสมาชิกเราหายไปหนึ่งคันนะเว้ย
แหละ
<laughs> ผมตามคันขาวอยู่
เฮ้ยเหี้ยกูตกแบบ
ใช่เหรอพี่
ตกแบบ เฮ้ยตกไอ้เหี้ยมุมเดิมที่กูตกเลยไอ้สัตว์มันตกได้ยังไงวะอยู่ๆก็ขับอยู่ๆก็ตกแบบไอ้เหี้ย
<laughs> โอ้พี่ตูนผมมองจากกระจกหลังก็เห็นแล้วว่าพี่อะแหก
<laughs>
คือผมอะอยากมองพี่จากข้างหน้าไม่ใช่ต้องมองแต่แบบกระจกมองข้างกระจกหลังอย่างเงี้ยคือผมไม่ค่อยชอบนะพี่
อย่างชอบเลย
<laughs> ทำไมปากแซบจังอะ
<laughs>
มันเป็นมุกมันเป็นมุกมันเป็นมุก
เฮ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วอยู่ไหน
มันเป็นมุกมันเป็นมุก ผมอยู่กับซูบารุสีขาว เขาแหกโค้งนี้เหมือนเดิมพี่ผมก็แหก <laughs> พี่ตูนต้องแหกแล้วแหละ
ความเจียนพูดอย่างนี้ไม่ได้อ้าวพูดแล้วต้อง
<laughs>
<laughs> โยนมาตั้งขนาดนี้แล้ว
จะไม่แหกก็กระไรอยู่ นี่ผมขับชะลอพี่อยู่นะรอพี่เนี่ย เหมือนข้างหน้าเขาจะไม่รอแล้วอ่ะ <laughs> เออ เฮ้ยโค้งโค้งลืม อ้ายังอยู่
<laughs>
อ๋อซูบารุสีขาวอ๋อยังกลับแทร็กมาได้
อะไร <laughs> อยู่ไหน
อ๋อ
ดูรู้อยู่ไหนแก๊งซูบารุ
โอ้ผมแทรกตบเข้าโค้งในไปดิ
<laughs>
ขึ้นนำไปที่หนึ่งครับจังหวะนี้ <laughs> เส้นชัยอยู่แค่เอื้อม โค้งสุดท้าย
กูต้องชนแล้วล่ะก็ต้องรีบไปชนให้ทัน <laughs>
โค้งสุดท้าย
เอ้ยเดี๋ยวก่อนฝั่งนี้เลยอะ
ซูบารุสีขาวหมุนไปแล้วครับจังหวะนี้แชมเปี้ยน <laughs> โอ้ ลุยลุยลุยเฮ้ยอาเอ็กอยู่นี่ <laughs>
<laughs>
เฮ้ยผมเหมือนอะไรแวบๆมาข้างหลัง <laughs> สีขาวๆแหกไปแล้ว จะรอจะรอ
อ๋อก็เบรก
มาแล้วพี่ ลุยเฮ้ย
<laughs>
เกิน
ไม่อกี้รถทอกพี่มันเอานะ <laughs>
<laughs> พี่ต้องโดนเอาคืนแบบนั้นแหละ เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอา
เออโดนกูด้วย
โอ้ โดนเรียบสามคันเรียบร้อย
กูว่ากูพ้นนะกูเห็นอยู่อะทำไมกันว่ากูไม่โดนกูไป
หนีก่อนเดี๋ยวโดนคืน
แรลลี่แรลลี่แรลลี่
อย่าหาเรื่องซูบารุครับเอ้ย โปเกิน พี่ก็จัดให้ทันทีเลยเนาะ
หนีหนีหนีมันเอาคืนแน่นอนเราต้องหนี
รอก่อน คือตอนนี้สีเหลืองไล่สีเหลืองสีขาวไล่สีขาวพี่ ไม่นะผมโดนสีขาวแซงตรงทางตรง ก็มาเหอะ
อ่ะโค้งนี้อีกแล้ว
ตรงโค้ง
อืม
โอ้โหมีผมไม่แหกคนเดียว เอ้ย โอ้ผมโดนสีขาวชนซ้ำเกิน โอเคผมยอมไปเจอกันตอนแข่ง <laughs> มา พี่ตูน
อ่ะ
พี่พร้อมแพ้ยัง
เกิ
<laughs>
นปากแซบเกิน
ตอนนี้อีกคนหนึ่งเขาไปเปลี่ยนเอา Supra Time Attack มานะครับ เขาเปลี่ยนมาเพื่อแบบ เพื่อให้แก๊ง RX ตบเล่นอีกแล้วอะครับ
อย่าไปโดนลอกเข็มไม้ที่รถนะไอสัตว์ดีเลยเหี้ยๆเลย ดู
เออใช่พี่เข็มไอดีเลย
ของมอดดีกว่า ดีเลยเหี้ย
<laughs>
สปริงเปลี่ยนใหม่นะสปริงอะ
ใช่ <laughs> คิดว่าไฟออกฝากระโปรงแล้วเท่อะ
<laughs> โดนกูแดกแน่
เดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่ารถไฟออกท่อตรงข้างหลังเนี่ยก็ชนะได้
<laughs> ไปหนึ่ง
อ๋อจำสตาร์ทเหรอพี่
เอาสตาร์ท
อ้าวจำสตาร์ทไปหนึ่ง
ต่อยคัน
เฮ้ยพี่รอบต้นเราชนะซูเปอร์ แต่ถึงทางโค้ง ซูเปอร์ไปแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมีสองรอบ
เออใช่มีสองรอบ นี่ไงพี่อาร์มขับออกมาแล้ว เดี๋ยวก็ทัน ซูเปอร์ไปแล้ว เขาจะทนไหวอีกนานไหมเนี่ยในการขับซูเปอร์
โอ้ยรอนานว่ะ
พี่การแข่งอ่ะมันมีสองรอบและการแข่งยังไม่จบอ่ะพี่อย่าเพิ่งนับศพตัวเอง <laughs> เออ เดี๋ยวโค้งหน้าพี่ก็โดนผมจี้ตูดติดแล้ว เผลอๆอาจแซงด้วย ผมบอกแล้วนะ
<laughs>
<laughs> มา come on baby <laughs>
โอ้ยรอนานว่ะอยากโดนแซงจัง
แต่ทางตรงผม โค้งหน้าพี่เตรียมตัว
อ้าวเชนเกียร์ไม่ไป
โอ้ย
<laughs>
รถช่วงล่างอะไรอะครับ อ้าวแสกแล้ว เดี๋ยวผมจอดรอก่อน เนี่ยเบิ้ลรอ เอ๊
โอ้ย
โอ้อะไร พี่จูนไปก่อนเลยไหมรถพี่แบบเอ้ยโทษรถก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับคนขับอะนะพี่ เอาพี่จะทำอะไร <laughs> พี่จะทำอะไรพี่อาร์ม เมื่อกี้พี่ตูนจะทำอะไรพี่อาร์มผมเห็นนะ
เฮ้ยเบรกหาย
เขาขึ้นกูเห็นนะ
เอ้าเบรกหาย
เอาพี่แล้วพี่ชนผมทำไม โอ้โห
เบรกรถพี่หายเมื่อกี้เนี้ย
แล้วพี่จะชนผมทำไม
พี่หากดไม่ได้ไงเบรกมันหายอ่ะ
ยิ้มเบรกดิวหน่อย
เออ ไปแล้ว
คุยไม่เจอกูติดเลย
<laughs>
ซูเปอร์หาย
คุณป้าเขาออกไปแล้วพี่
<laughs> เดี๋ยวทำไมหายกันหมดเลยฮัลโหล
เฮ้ยผมอยู่ข้างหน้าแล้วอยู่แหกโค้ง
โอ้ย ผมโหลดเตี้ยไปช่วงล่างบักเลย ผมโหลดเหลือศูนย์นะแล้วเมื่อกี้ช่วงล่างกระโดดเลย โอ้สีเหลืองลงยากอีกแล้วสีเหลืองเมื่อกี้ตรงกระจกหลังอะ
กูอีกแล้ว
พี่ขับไม่เป็นรู้ป่ะเดี๋ยวพี่ที่แบบขับไม่เป็นเพราะอะไรรู้ป่ะพี่ดูรอบไม่ได้เพราะว่า พี่เห็นรอบอยู่มันก็แบบไม่นี่นะที่ไหนได้รอบแม่งโคตรดีเลยของรถอะกูก็ไปมองรอบของรถไปเถอะ
พี่ไม่ได้ดูนะพี่ฟังเสียงเอา เวลาพี่ขับอ่ะ
เพราะผม ส่วนใหญ่ผมก็ฟังเสียง
ใช่
แต่บางทีก็
ถ้ามันเมื่อไหร่นะค่อยเป็นเกียร์
แต่บางทีผมลืมเปลี่ยนนะจนรอบมันตัดอะปั๊บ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  ผมต้องรออีกนานไหมเนี่ยพี่ตูน
กำลังตามอยู่อย่าลืมเดือนมีสองรอบโธ่
โอ้
ใจร้อนอ่ะ
โห พี่พูดเหมือนรอบถัดไปพี่จะตามผมทันนะเอ้
เดี๋ยวก็รู้ แต่สุดท้ายยังไงพี่ก็ได้กันเลย
แก๊ง RX อ่ะ เอาเรื่อง
เออ เออกูสา jump start เลยเนี่ยต่อ jump start เลยเนี่ย
ไม่เมื่อกี้ผมจอดรอกันอยู่พี่อย่าลืม
เออโอ้
โอ้พี่ตูนแห่อีกแล้วโอ้เฮ้ยพี่อาร์มเราจอดรอซูบารุเขาหน่อยเขาแบบคนขับไม่ค่อยเก่งอ่ะเขาส่งตัวแทนคนขับมาไม่ค่อยดี
<laughs>
เนี่ยเราจอดรอเขาหน่อย
แซวเกิน
เนี่ยเดี๋ยวเบิ้ลรอเลย เบิ้ลไปเบิ้ลมาน้ำมันหมดอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวน้ำมันเหลือ66 ลิตร
เนี่ยพี่ตูนไปก่อนเลย เฮ้ยโอ้โหเกิน เอาแล้วไม่กลับมาตั้งตรงให้ด้วย มา
เออดูเดียวมัน
รอบนี้เอาจริงแล้วนะพี่ตูนไม่รอแล้วนะ
ก็สนุกเลย เอาพี่นึกว่าเอาจริงตั้งแต่แรกก่อนแล้วพี่แบบซ้อมๆอยู่ไง
ไม่คือรอบแรกอ่ะผมก็แบบดูเชิงก่อน แต่พี่ก็จะตามไม่ทันแล้วผมเอาจริงเอ้ยผมว่าผมไม่ต้องเอาจริงหรอก เนี่ยไม่ต้องเอาจริงอ่ะอยากจะแซงอ่ะ เออพี่อย่าเอารถมาบล็อกไม่เอา <laughs> ไม่งั้นผมใส่อ่ะ <laughs> เฮ้ยโดนทิ้ง
โอ้
<laughs> ไม่โค้งหน้าพี่ก็โดนตามทันเหมือนเดิม
<laughs>
พี่ดู เนี่ยพี่ผ่อนแล้วเห็นไหม ผมเนี่ยซื้อสดไม่ผ่อนด้วย <laughs> อุ้ยรอฟาดเกือบไป <laughs> เออ เดี๋ยวผมว่าผมไปเอามือถือมานั่งเล่นเฟซเล่นอะไรรอดีไหม
<laughs>
ขับคนเดียวบางทีมันก็เหงาเอ้ยเริ่มมาแล้ว <laughs> เฮ้ยลืมเบรกอ้อ อ้อ อ้อ โอ้โหชนพี่อาร์มด้วย ผมลืมเบรกโอ้โห
เอามาทำไม
ผมว่าแต่โม้ลืมเบรก
ไม่ ไม่สองคนนะเฮ้ยจอดรอเลยนะ ดูว่าทำอะไรกันอยู่เมื่อกี้เนี้ย
เฮ้ยเข้าเส้นชัยแบบชิวๆดีกว่าวะ โอ้ยยังไงก็แดกจริง
พี่ นี่เพิ่งผ่านมาประมาณครึ่งรอบ เหลืออีกครึ่งรอบพี่คิดว่าพี่จะฉีกผมพ้นเหรอ เนี่ยโค้งหน้าพี่ก็แหกแล้วมั้ง
ไอ้เหี้ยโค้งนี้อีกแล้วสุดอีกแล้ว
โอ้เห็นป่ะโค้งหน้าพี่ก็แหกแล้ว พี่ตูนเชื่อไหมโค้งหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมก็แซง ไม่ใช่โค้งนี้นะโค้งถัดไป
<laughs>
โค้งแบบหักศอกอะ รับรอง แหกทุกคน <laughs> เนี่ยโค้งเนี้ย โอ้ยแหก
เออ
<laughs>
เอ้า
อะไรครับโอ้โห
ไม่เมื่อกี้พี่จอดรอไงเมื่อกี้พี่จอดรอไปจอดให้
โค้งแค่นี้ โค้งแค่นี้ยังแหก ผมว่าพี่ควรเปลี่ยนรถนะ
ดิว เอ้าไอ้เหี้ยอันดับไม่เปลี่ยนกูทำอะไรผิด
<laughs>
<laughs> อ๋อกูออกข้างทาง
เฮ้ยโอ้โอ้โอ้
โอ้
อะไรอะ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 
ไอ้เหี้ย จอดได้ไงวะ
พี่ทำอะไร เอ้าแสงของในนี่ครับอ้าพี่ยา โอ้โกเกิน โอ้โก เกิ
อ้าวนี่พี่ชนะเหรอเนี่ย
ไม่
เออ
เหลืออีกประมาณโค้งสุดท้าย โอ้พี่ตูนโกงเกิน เฮ้ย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  เฮ้ยเย้
ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่น่าโดนโกงงี้
โอ้ ก็คือแบบนี่ขนาดโดนโกงอะครับก็คิดดู โอเค
ไม่ประเด็นคือกูขับอยู่ไม่ได้อยู่ดีๆมีใครไม่รู้กันเด็นหาพี่เนี่ย แม่งหมุนตามรถกูสา ไอ้เหี้ย
ผมลืมเบรกพูดอยู่ โอ้
ขับกันไปกันสองคนไม่รอพี่เลยแม่ง
เออไม่ได้มันคือการแข่งขัน
โอเคครับใครชอบวิดีโอนี้ครับอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะ โอเค วันนี้แค่นี้บ๊ายบายทุกคนจู้